ว่าแต่ละเลขเนี่ยจะผ่านเข้าไปตอนบ่ายหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ย มันแปลก ทีนี้พอจับฉลากเสร็จตอนบ่ายท่านประธานก็เอาไอ้โพยอันเนี้ยยี่สิบช่องเนี่ยมาแปลงเป็นโพยในสายนะครับซึ่งก็ได้จากคุณพี่เสื้อเหลืองเนี่ยนะครับกล้องต่างๆเนี่ยเห็นอันนี้น่าจะไอรอเขาก็ซูมอะไรกันลงไปแล้วก็ตรงกันกับโพยยี่สิบช่องสไลด์ถัดไปครับ
ท่านประธานครับ
โพยยี่สิบช่องเนี่ยท่านประธาน
ท่านประธานครับ
มีหลายฉบับนะ
เดี๋ยวพี่ <coughs> พี่ข้างหลังประท้วงครับ
ท่านประธานที่เคารพ ประเทืองมนตรี สมาชิกวุฒิสภา ผมอยากถามคนที่อภิปรายอ่ะไม่ต้องพูดเรื่องข้อบังคับกันหรอก จะอภิปรายสวใช่ไหมหรือจะอภิปรายนโยบายรัฐบาลตอบมา เดี๋ยวได้เจอกัน
ท่านประธานครับ
ขอบคุณ
ท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานขอประท้วงครับ
เจอเจอครับ
ครับเรียนท่านประธานผมชุติพงศ์ครับพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาต้องถามว่าท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ประท้วงด้วยข้อบังคับไหนครับแล้วคำที่พูดตะกี้ผมว่าควรถอนนะครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ก็อยากจะให้ช่วยกันประนีประนอมนะครับเพื่อให้การประชุมดำเนินไปได้ ประชาชนทั่วประเทศกำลังฟังการประชุมคุณประโยครับขอกรุณาได้สรุปหน่อย ท่านจะไปบอกว่าไม่เสียหายไม่ได้ครับ ผู้ที่สมาชิกก็มีอยู่ผมไม่รู้ใครหัวหรือไม่หัวผมเราไม่รู้แต่ ขบวนการของวุฒิสมาชิก เขาก็เกิดเสียหาย ถ้าเกิดเขาบอกว่าสสหัวสสก็เสียหายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาประเด็นเรื่องนโยบายรัฐบาลรัฐบาลทำอะไรไม่ดีหรือนโยบายต้องการรัฐบาลทำยังไงในเรื่องนั้นๆประท้วงไม่จบนะครับ คุณประกรณ์วุฒิครับเข้าใจนะฮะ
ผมผมประท้วงผู้ประท้วงครับ
พอผมก็
ผมประท้วงท่านสวผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ครับ
อ่าครับ
แล้วขอให้แล้วขอให้ท่านประธานวินิจฉัยให้เคร่งครัดด้วยนะครับ
ครับ
ผมไม่ไม่อยากเห็นพฤติกรรม
ครับครับ
แบบนี้
ท่าน
ในรัฐสภานะครับ
ครับ ท่านสว
ผมขอให้ท่านประธานขอให้ท่านถอนด้วยครับ
ครับได้นะ คุณสวสวคิดด้วยความเคารพท่านครับคุณประกรณ์วุฒิเขาขอให้ถอนที่เราบอกเดี๋ยวเจอกันอันนี้เป็นการประชดประชันเป็นการท้าทายท่านถอนเลยครับคำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ท่านประธานครับถอนเรื่องอะไรฮะ
ครับครับครับขอบคุณครับ ต่อไปคุณวายโยครับผมว่า ประเด็นนี้ไม่ได้
เอาท่านวโยถอนเรื่องอะไร
ขอขอถอนแล้วใช่ไหมฮะ ถอนคำว่าเดี๋ยวเจอกัน มัน มันไม่หยาบแต่ว่ามันประชดประชันกันมันเสียดสี
อ๋อไม่คิดถึงอ่ะ ท่านประธานครับ มาไอ ระเบียบวาระรู้กันทั้งนั้นแหละ แต่ผมค่ายขอเรียนถามว่า วันนี้อภิปรายนโยบายรัฐบาล หรืออภิปรายสวนั่นคือละเอียดอ่อนแล้ว เรื่องมันอยู่ที่กระบวนการไม่ว่ากกตหรือต่างมันอยู่อยู่แล้วให้กระบวนการมัน
ครับครับ อ่าโอเค
ทำงานของเขาเถอะ
ครับเข้าใจเข้าใจครับ
แต่วันนี้ อภิปรายนโยบายใช่บางข้อท่านพูดถูกแต่มันนี่มันเล่นลึก
ครับ
เจตนาคืออะไรท่านก็รู้กันทั้งนั้น
ครับ
ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ก็ ครับขอบคุณครับ ก็อยากให้
ไม่ถอนนะ
เขาไม่เขาไม่เขาจะไม่ถอนพฤติกรรมข่มขู่เพื่อนสมาชิกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาเขาถอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ
อ๋อยังเหรอเอาคุณ ถ้า คุณประเทืองฮะ
ไม่ต้องถอนก็ได้นะครับ
ต้องต้องถอนครับถ้าถ้าไม่ถอนผมไม่อนุญาตให้คุณนั่งนั่งอยู่ในห้องประชุม
ให้ให้ประชาชนรู้ไปเลย
ต้องต้องถอนครับมันเป็นข้อบังคับของสภาครับ
ครับ ท่านประธานครับ
เมื่อประธานวินิจฉัยว่าเกิดความเสียหายให้ถอนท่านต้องถอนถ้าไม่ถอนผมก็ไม่ให้ท่านนั่งในห้องประชุมท่านด้วย
ท่านประธานครับประเทืองมนตรี สมาชิกวุฒิสภา ท่านให้ผมให้ผมถอนเรื่องอะไรครับ
คำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ครับได้ครับถอนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณประเทืองครับขอบคุณมากก็ คุณวายโยครับผมว่าอย่าเพิ่งไปเอาละเอียดเดี๋ยวประท้วงแบบนี้อีก ไม่ดีเดี๋ยวผมจะห้ามพูดนะถ้าเผื่อว่า ในสิ่งที่ผมวินิจฉัยแล้วก็อย่าพูดแต่ผมให้โอกาสเล็กน้อยได้
ท่านประธานคะ
ครับเชิญเชิญกับคุณวายโยครับ
เดี๋ยวฉันประท้วงค่ะ
อาจับคุณจันทนาครับเชิญครับประท้วงเรื่องอะไรครับ
ค่ะ เรียนท่านประธานที่เคารพเรียนนันทนานันทวโรภาสขอประท้วงท่านประธานในข้อที่ห้านะคะท่านประธานคะดิฉันเป็นสมาชิกวุฒิสภาค่ะแล้วดิฉันนั่งฟังที่คุณหมอวายโยได้อภิปรายเรื่องการหัวด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่งและดิฉันเชื่อว่าประชาชนก็สนใจเป็นอย่างยิ่งว่ากระบวนการนี้มันเป็นอย่างไรแล้วก็สิ่งที่คุณหมอวายโยกำลังพูดนั้นเป็นประโยชน์กับประชาชน
ครับ ครับ
ดิฉัน
ครับ อันนี้อาจารย์นาเป็นความคิดเห็น เป็นความคิดเห็นของอาจารย์นันทนาแต่ความคิดเห็นของสวบางท่านอาจจะไม่ตรงของสสบางท่านก็ไม่ตรงหน้าที่ของที่ประชุมก็คือ ต้องให้ประธานดำเนินการตามข้อบังคับจะไปบอกว่าของอาจารย์นันทนาถูกของท่านประเทืองผิดก็ไม่ได้ครับ ความคิดเห็น ของสมาชิกย่อมจะมีความแตกต่างกันสิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือ ต้องดำเนินไปตามข้อบังคับข้อบังคับถ้ามีความขัดแย้งกันประธานต้องวินิจฉัยครับ
ค่ะท่านประธานคะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์
นั่งลงครับ
ของสสและสวในการที่จะอภิปรายตราบ
แต่ว่าถ้าประธานวินิจฉัยว่าให้นั่งลง ท่านไปดูข้อบังคับท่านต้องนั่งลง เอกสิทธิ์มีครับแต่ทุกคนถ้าใช้เอกสิทธิ์หมดโดยไม่ยึดข้อบังคับและประธานวินิจฉัยไม่ได้ ก็ไม่สามารถประชุมได้ท่านกรุณานั่งลง ผมให้ท่านนั่งลง ผมให้ท่านนั่งลง ถ้าไม่นั่งลงเชิญออกข้างนอกครับ ท่านอาจารย์ครับ เราต้องเคารพกติกาเคารพซึ่งกันและกันผมก็เคารพอาจารย์ครับ เคารพจริงๆ แต่เอกสิทธิ์ต้องใช้ได้ แต่เอกสิทธิ์นั้นมันก็มีข้อจำกัดเช่นประธาน บอกว่าให้หยุดต้องหยุดครับ ไม่งั้นประชุมเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเกิดความเรียบร้อยผมต้องขออภัยจริงๆ ไม่อยากจะให้มีปัญหาความขัดแย้งผมไม่ได้ทำเพื่อใครครับ ไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ทำเพื่อการประชุมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยครับขอให้การประชุมดำเนินด้วยความเรียบร้อยครับเชิญครับคุณวายโยครับ ท่านช่วยด้วยครับอย่าไป ซ้ำหรือว่าเอาที่เดิมผมถ้าซ้ำ ที่เดิมผมจะไม่อนุญาตเช่นเดียวกันครับ
อ่ะต่อครับสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับคือประเด็นเหล่านี้เนี่ยครับ มันเป็นข่าวปรากฏอยู่ทั่วไปหมด เราต้องการคำแถลงจากท่านนายกจริงๆ มาให้คำมั่นสัญญากับรัฐสภาแห่งนี้ของเราจริงๆครับนี่ข่าวช่องสามเขาก็ลงอ่ะท่านประธาน เข้ามาตอนบ่ายเนี่ยกลุ่มสองโหวตให้กลุ่มสิบเก้า สิบสี่โหวตให้กลุ่มสิบเก้าเลขเดียวกันเรียงเหมือนกันไปสี่เบอร์ อันต่อไปหนึ่งโหวตให้หก สี่โหวตให้หกเลขเหมือนกันห้าเบอร์แต่เรียงสลับกัน อันต่อไปหกโหวตให้สิบแปด สิบเจ็ดโหวตให้สิบแปดอันนี้เลขเหมือนกันห้าเบอร์เรียงเหมือนกันด้วย อาจจะเกิดขึ้นได้ท่านประธานเพราะมันห้าเลขความน่าจะเป็นมันอาจจะยังไม่เยอะมากแต่ท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญครับ
ผมขอประท้วงในข้อบังคับที่ สี่สิบหก ครับ ถ้าท่านประธานเห็นว่าผู้ใดอภิปรายพอสมควรแล้วท่านประธานให้ผู้นั้นหยุดอภิปรายก็ได้ซึ่งท่านก็วินิจฉัยแล้วว่าได้อภิปรายถึงเรื่องนี้และให้เข้าประเด็นในข้อเก้าแต่นี้กลายเป็นลงรายละเอียดผมก็เลยอยากเสริมท่านผู้อภิปรายนิดนึงครับคือเรื่องการฮั้วต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าสื่อเนี่ยก็มโนขึ้นหลายสื่อแล้วนะครับแล้วก็ประชาชนก็ไม่ยากนะครับถ้าอยากจะทราบรายละเอียดนะครับของที่สื่อนำเสนอ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงผู้กำลังประท้วงอยู่ครับท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังครับประท้วง
นะครับ ผมแนะนำว่าให้เข้าไปดู Google ครับพิธีการฮั้วสวเพียบเลยครับไปลองฟังดูเลยครับมีหลายคลิปมากนะครับก็อยากจะแจ้งท่านประธานไม่เสียประชุม
ครับครับ ครับขอบคุณครับ คุณณัฐิชาประท้วงเรื่องอะไรครับ
ขอขอประท้วงผู้กำลังประท้วงเมื่อสักครู่ครับท่านประธานครับข้อบังคับข้อที่สี่สิบหกเขาให้อำนาจประธานครับถ้าเพื่อนสมาชิกมาใช้อำนาจประธานแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าจะยุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วให้คุณหมอวายโยได้อภิปรายครับ
ไม่เขาเขาแนะ เขา เขาเขาแนะนำครับก็แนะนำประธานเขาแนะนำประธาน กับประท้วงเพื่อให้ประธานดำเนินตามข้อบังคับที่จะบอก <coughs> คุณวโยครับ ผมรู้สึกคุณไม่ฟังเลยนะ ผมบอกว่าขอให้เดินหน้าไปแล้วก็อย่าไปพูดถึงเรื่องวิธีการคุณก็ยังไปวิธีการถ้าผมให้คุณพูดคุณก็ไปวิธีการอีกแล้วก็ประท้วงอีกแล้วจะไปยังไง แล้วถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ผมก็ต้องไม่อนุญาตให้คุณวโยพูดด้วยความเคารพจริงๆ เพราะท่านไม่เคารพในคำที่ผมบอกสวเขาก็บอกผมไม่อยากจะพูดนะครับ เขาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เกี่ยวก็หมายความว่ามีผลกระทบ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณวโยต้องการจะพูดเรื่องนี้อีก ผมจะไม่อนุญาตครับแต่ท่านจะพูดเรื่องประเด็นอื่น ที่เกี่ยวข้องกับว่า จะให้รัฐบาลทำยังไงคุณนโยบายของรัฐบาลเป็นยังไงเราจะไม่ไปไหนครับ เรื่องนี้จะจบแค่นี้ถ้างั้นผมจะให้หยุดหยุดนะครับให้ให้คุณวโยพูดอีกทีถ้าซ้ำที่เดิม เท่ากับคุณไม่ฟังประธาน นะครับคุณไม่ฟังประธานนะ ประธานปล่อยให้พูดก็ประท้วงอีกครับ อาเชิญครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธาน
อาเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์ครับพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมขอประท้วงข้อห้าให้ท่านวางตัวเป็นกลางและประท้วงข้อสี่สิบห้าแต่คราวนี้
อธิบายว่าผมไม่วางตัวเป็นกลางยังไงครับ
พูดได้ไหมครับ ให้ผมพูดหน่อยนะครับท่านประธาน
อ่าจะจะได้ได้ครับ
ครับผมเคารพ
ผมไม่วางเราเป็นกลางยังไง
ผมเคารพท่านประธานนะครับขอเวลาผมอธิบาย
เข้าใจ
สักสั้นๆนะครับ
ผมแม่ตับพูดไปผมก็เป็นสส ก็เหมือนกับพวกท่านทั้งหลาย ก็เข้าใจนะฮะ
ท่านประธานครับเดี๋ยวผมจะหาทางช่วยท่านประธานด้วยครับแต่ขออนุญาตฟังผมนิดนึงนะครับข้อสี่สิบห้าครับมีการประท้วงซ้ำซากครับแม้ท่านประธานจะวินิจฉัยแล้วว่าให้ผู้อภิปราย
แล้วแล้วที่ แล้วที่พูดอธิบายที่ผมให้คุณวโยพูดเนี่ยซ้ำไหมครับเรื่องเดิมไหมครับที่ผมบอกว่าอย่าไปอธิบายวิธีการ
ท่านประธานอนุญาตให้ท่านวายโยอภิปราย
มันซ้ำเขาก็ประท้วงเขาก็ประท้วงซ้ำนะผม พอครับไม่อนุญาตครับซ้ำอีกประท้วงซ้ำเชิญคุณวโยครับเชิญคุณวโยครับ ช่วยกันหน่อยครับ การประชุมเรามาด้วยดีเดี๋ยวจะเสียเวลาพรุ่งนี้จะเลิก สิบแปดนาฬิกาจะเลิกไม่ได้นะฮะ นะช่วยรักษาเวลาหน่อย ครับเชิญครับวโย ถ้าถ้าเผื่อท่านจะพูดเรื่องนี้ท่าน ผมก็คงจะอนุญาตไม่ได้นะเพราะว่ามันมีการประท้วงอีก นะ เดี๋ยวผมจะข้ามคนต่อไปนะฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตครับผมธีรัชชัยพันธุมาศ
ครับเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานข้อที่ห้านะครับท่านประธานจะต้องวางตัวเป็นกลางในการปฏิบัติ
ไม่วางคุณอธิบายความว่าไม่วางตัวเป็นกลางครับ ผมจะได้จะได้ทราบ หรือว่าไม่ไม่ถูกอารมณ์ของคุณไม่วางเป็นตัวเป็นกลางท่านจะบอกครับว่าไม่วางตัวเป็นกลางยังไงครับ
ก็ขออนุญาตให้ฟังผมสักนิดหนึ่งนะครับว่าไม่เป็นกลางอย่างไรนะครับ การอภิปรายวันนี้นะครับเป็นการอภิปรายคำแถลงนโยบายของ รัฐบาล กระทรวงที่ คุม ดี เอส ไอ ก็คือกระทรวงยุติธรรม คณะกรรมการคดีพิเศษย่อมเป็นคดีคนของรัฐบาลไม่เป็นนายกรัฐมนตรีก็คงเป็นรัฐมนตรีว่า
ยังยังไม่ไม่อภิปรายกระทรวงยุติธรรมเลยคุณวายโยกำลังพูดถึงเรื่องหัวสวอยู่ครับเอาไว้ถึงถึงอภิปรายยุติธรรม
ท่านจะฟังว่าท่านเป็นกลางหรือไม่อย่างไรไหมครับ ถ้าท่านไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะครับ
นะ ก็เดี๋ยวท่านใส่ชื่ออภิปรายเมื่อ
ท่านประธานคะ
ท่านท่านท่านจะฟังว่าท่านไม่เป็นกลางอย่างไรหรือไม่ครับ
อภิปรายถึงตอนนั้นจะ อันไหนนะ
ท่านบอกว่าไม่เป็นกลางอย่างไรผมจะอธิบายให้ฟังว่าไม่เป็นกลางอย่างไร
อธิบายมา
ท่านประธานคะ
อธิบายมา
วันนี้
ดิฉันขอหารือค่ะ
ครับ
ขณะนี้นะครับท่านประธานครับ
ดิฉันขอหารือค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ประท้วงใครค่ะ
ขณะนี้ ขณะนี้นะครับ กำลังเป็นการอภิปรายถึงกระบวนการยุติธรรมในเรื่องของข้อที่เก้ารักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านควรให้ท่านวายโยเนี่ยอภิปรายอย่างเต็มที่ เพราะเกี่ยวข้องกับอย่างต่ำก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือนายกรัฐมนตรี
ครับครับเข้าใจแล้วครับครับได้ครับลานั่งลงครับ นั่น ครับคุณ คุณวายโยเชิญครับ
ให้ท่านอนุญาตท่านวายโยแล้วนะครับ
ครับอนุญาตให้วายโยเหรอครับ
ได้ครับโอเคครับเชิญครับ
แต่ว่าต้องพูดในประเด็นที่ผม ไม่ได้ห้ามนะถ้าผม ท่านพูดถึงเรื่องไอ้ เรื่องขบวนการหัวสวผมไม่อนุญาตกันพูดกันแบบชัดๆเลย ผมจะไม่อนุญาตครับเพราะว่าผม ต้องใช้ข้อบังคับข้อห้าเพื่อควบคุมการประชุมเป็นด้วยความเรียบร้อยท่านต้องให้ความร่วมมือนะครับ
ท่านประธานครับผมวายโยสมาชิกรัฐสภาจากพรรคประชาชนครับสไลด์ไม่ต้องขึ้นแล้วครับผมเคารพท่านประธานครับท่านประธานก็เป็นท่านประธานที่ผม โหวตเลือกมากับมือเหมือนกันนะครับเคารพครับ ผมสรุปข้ามมาสไลด์สุดท้ายของผมที่ที่ไม่ได้ขึ้นแล้วด้วยซ้ำนะครับเอาอย่างนี้ท่านประธานครับ ผมคิดว่าผมอาจจะพูดช้าไปแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อนสมาชิกที่นั่งฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าผมเนี่ยไปอภิปรายเขานะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะทั้งหมดที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติอะไรต่างๆผมยกสมการทางคณิตศาสตร์แผนภาพทางคณิตศาสตร์จริงๆผมทำมีมีทำ Jaccard similarity เอาหนึ่งไปลบเป็น distance อะไรทำมาให้ดูแบบละเอียดมากเดี๋ยวอันนั้นเก็บไปตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ได้เอาไม่เป็นไร นะครับจะยื่นเมื่อไหร่เอาเดี๋ยวท่านหัวหน้าคิดด้วยนะครับแต่โดยสรุปแล้วอ่ะผมยืนยันนะท่านประธาน การมีโพยอ่ะไม่ใช่เรื่องผิดนะ การจะรวมกลุ่มกันมาการจะอะไรกันมาเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องผิด ถ้ามาด้วยอุดมการณ์เดียวกันท่านประธาน ความผิดเนี่ยเหล่านี้มันจะผิดก็ต่อเมื่อไรครับ ก็ต่อเมื่อมีการให้ผลประโยชน์กันมีการจ้างวานกันซึ่งข้อมูลพวกนี้ผมไม่มีหรอกผมเข้าถึงไม่ได้ แต่ก็ตามข่าว เขาก็มีการสืบค้นถึงเส้นทางการเงินเส้นทางการโทรศัพท์ติดต่อพรรคการเมืองนั่นพรรคการเมืองนี้มันต้องมีปัจจัยคือมีโพยมีเส้นทางการเงินที่ผิดปกติแล้วก็มีเส้นทางทางโทรศัพท์ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินท่านประธานว่าทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเขามีแล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงต้องฝากผ่านนโยบายข้อที่เก้าโดยเฉพาะข้อที่ เก้าจุดสอง เนี่ยให้กับท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.เนี่ยไปกำกับดูแลให้พี่น้องประชาชนและพวกผมในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนนะได้มั่นใจ ว่าครม.และท่านนายกที่พวกผมเลือกมาเนี่ย จะปฏิบัติตามนั้นจริงๆเพราะเรายังไม่ได้รับคำมั่นสัญญา แล้วสุดท้ายท่านประธานครับกำลังจะจบภายในสักสิบห้าวิ คือตอนนี้อย่างที่ท่านสมาชิกหลายท่านบอก คดีมันไปอยู่ ดี เอส ไอ มั่งคดีไปอยู่กกตบ้าง แต่ก็ยังมีข้อสงสัยกันอยู่ท่านประธานว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการไต่สวนของกกตเนี่ยเขาส่งไปที่สำนักเลขาแล้ว แล้วเมื่อวันที่สิบหกกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการตั้งคณะอนุชี้ขาดขึ้นมา คือทั้งหมดมันมีสี่ขั้นมีไต่มีทางเลขาแล้วก็ชี้ขาดแล้วก็ส่งไปที่คณะกกตชุดใหญ่ตอนนี้มีตั้งคณะที่สามคือขั้นที่สามขึ้นมาแล้ว แต่สำนวนยังไปกองอยู่ที่สำนักเลขาก็ต้องให้ท่านรัฐมนตรีท่านนายกเนี่ยไปติดตาม ผมไม่มีการอภิปรายเพื่อที่จะมาหวังโจมตีเพื่อนสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าพี่จะเจอผมก็เจอห้องอาหารอย่าเจอที่อื่นนะครับผมกลัวนะครับ ก็ฝากท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีไว้เท่านี้ครับยังไงฝากชี้แจงและให้คำมั่นสัญญากับพวกเราในฐานะนายกรัฐมนตรีที่พวกเราเลือกมาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณวโยสวัสดิ์รุ่งเรืองครับ